วันนี้ สิ่งที่ผมจะนำมาพูด เราจะพูดได้ไหมครับว่า ท่าเรือจะเป็นทีมเต็งแชมป์ กับการได้โบนิญ่ามาเนี่ย เขา จะ ได้ชื่อว่าเต็งแชมป์ เหนือ บี จี เหนือบุรีรัมย์เหนือ บี ยู นะครับรวมถึงเหนือทุกทีมได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมาขึ้น tactic board และวิเคราะห์ให้เพื่อนฟังสิบเอ็ดตัวแรกของท่าเรือ จะออกมาแบบไหนอย่างไรเมื่อได้แนวรุกแบบนี้แล้วระบบวิธีการเล่นจะเป็นแบบไหนอย่างไรมิดฟิลด์มีโกซุนกิ แล้วมาดูกันครับว่าสิบเอ็ดคนแรกในใจของผมและระบบวิธีการเล่นของท่าเรือเป็นแบบไหนผมขออนุญาตพาเพื่อนๆเข้าสู่ tactic board นะครับ สิ่งที่ท่าเรือจะบริหารจัดการกับการได้มาของโบริยา จะออกมาในรูปแบบไหนและจุดเด่นของทีมจะเป็นยังไงและมีโอกาสคว้าเต็งแชมป์ไหมเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ ขึ้น tactic board เพื่อนดูแบบนี้ก่อนแล้วผมจะมาพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการที่ได้โบริยามา คือหมายเลขเนี่ยเพื่อนๆครับ ผมอาจจะใส่หมายเลขไม่ตรงนะครับเพราะว่า มันจะได้ง่ายต่อการ ขยับตัว marker นะครับเพราะว่า ผมจะใช้เบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบเอ็ดเพราะในเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยมันจะมีตำแหน่งล็อกอยู่ ล็อกอยู่ในอัตโนมัติ แน่นอนครับโบดิยามาก็จะเป็นหน้าเป้า โบดิยามาเป็นหน้าเป้า ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งเป็นระบบที่ท่าเรือถนัดและไม่น่าจะเปลี่ยน ไม่น่าจะเปลี่ยนก็จะเป็นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ดังนั้นแน่นอนครับหน้าเป้า ที่มีอยู่นะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือใครก็ตามเนี่ย กับการที่ถ้าได้โบนิย่ามาโบนิย่ามาจะได้ยืนในตำแหน่งหน้าเป้าตัวนี้แน่นอนแน่นอนนะครับทีนี้เรามาไล่ดูนะครับว่าตำแหน่งเบอร์สิบหน้าต่ำหรือมิดฟิลด์ตัวรุก มันแน่นอนอยู่แล้วครับมันถูกจองไว้ด้วยซูเรส และจากคำพูดที่พูดทีแรกว่าซูเรสบอกว่านักเตะที่เขาอยากเล่นด้วยมากที่สุดในตำแหน่งกองหน้าก็คือโบรินยา โบรินยาเพราะอะไรครับผมกลับมาให้ความสำคัญกับโบรินยานิดนึง จากการที่ผมติดตามฟุตบอลไทยลีกมาหลายปีพอสมควรนะครับ หนึ่งในกองหน้าที่ผมเชื่อว่าดีที่สุด ในบรรดากองหน้าต่างชาติเนี่ยแน่นอนครับทุกคน ต้องลงความเห็นรวมถึงผมด้วยก็คือ เดียโก้ หลุยส์ซานโต แน่นอนนะครับแต่ ผมกำลังจะบอกแบบนี้ในส่วนตัวของผมมุมมองผมอีกหนึ่งคนที่ผมมีความรู้สึกว่า เป็นนักเตะที่ ถ้าผมเลือกที่จะร่วมงานได้ถ้าผมเลือก เลือกที่จะร่วมงานด้วยเลือกที่จะร่วมงานด้วยได้นะ ผมเลือกเนลสัน โบรินยา โอเคละนอกสนามเป็นแบบไหนเราตัดไปก่อนค่าเหนื่อยเป็นยังไงตัดไปก่อนอาการบาดเจ็บเป็นยังไงตัดไปก่อน แต่ถ้าในสไตล์ของผมถ้าผมเลือกได้ เดียโก้ หลุยส์ซานโตกับโบนิยาผมเลือกโบนิยาเพราะอะไรทำไมผมเลือกโบนิยา และ ทำไมโบนิยาถึงจะมาลงล็อกที่ท่าเรือ โบนิยาเป็นนักเตะที่ มีปฏิภาณไหวพริบที่ดีนะครับมีปฏิภาณไหวพริบที่ดีแล้วก็มีในเรื่องของ เอ่อความคล่องตัว ขณะไปกับลูกฟุตบอลสูงมาก การเลี้ยงเปลี่ยนทิศทางแบบฉับพลัน ตัดออกนอกตัดเข้าใน การแตะหลบ การควบคุม control ลูกฟุตบอล รวมถึงการยิงประตู ต้องถือว่า ผมว่ายอดเยี่ยมมากๆยอดเยี่ยมมากๆถ้ามีโอกาสเงื้อ หรือมีโอกาสหลุดไปหนึ่งต่อหนึ่ง เดียโก้ หลุยส์ซานโตคือสุดยอดแต่โบนิญ่าก็คือกองหน้าอีกหนึ่งคนที่สุดยอดในสายตาของผม นะครับกับการที่โบนิญ่ามาเล่นร่วมกับซัวเรสอ่ะเอาแค่ซัวเรสก่อนนะกับซัวเรส ซัวเรสเป็นนักเตะที่มีจินตนาการสูงนะครับเป็นนักเตะที่ปฏิภาณไหวพริบดีมากๆเป็นนักเตะสไตล์กลุ่มพรสวรรค์ กลุ่มเดียวกับโบนิญ่า เป็นนักเตะที่มีการร่วมเล่นตั้งแต่สองคนขึ้นไปดีมาก สำหรับซัวเรสนะครับเอ่อการสร้างจังหวะระหว่างตั้งแต่สองคนขึ้นไปทำได้ดี ถ้ามีคนวิ่งทำทางที่ดีถ้ามีคนเอ่อ สร้าง timing ให้เขาในการจ่ายบอลที่ดี อย่างโบนิญ่าผมเชื่อว่าเนี่ย มันคือปัจจัยหนึ่งมันคือเหตุผลหนึ่งที่ซัวเรสบอกว่าเขาอยากเล่นกับโบนิญ่าเพราะเขามองออกว่าโบนิญ่าจะวิ่งทำทางให้เขา เป็นจะวิ่งทำทางให้เขาในเรื่องของ timing ได้ถูกจังหวะ ดังนั้นโบนิญ่า กับซัวเรส ผมบอกได้เลยว่า ลงตัวแน่นอนนะครับส่วนแนวรุกอีกสองคน หน้าฝั่งซ้ายกับหน้าฝั่งขวาหรือปีกซ้ายกับปีกขวาแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เฮอร์เบอร์ตี้ต้องถูกบีบออกมาเล่นด้านข้างแน่นอน และด้านข้างของเฮอร์เบอร์ตี้ที่เหมาะสมที่สุดนะ นะครับเรา อาจจะไปทับตำแหน่งกับประกรณ์อันเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ในตำแหน่งของเฮอร์เบอร์ตี้ถ้าจะต้องลงและยังอยู่กับทีมกับการท่าเรือเฮอร์เบอร์ตี้จะได้ยืนในตำแหน่ง ตัวนี้ ตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เหมาะสม มากๆสำหรับเฮอร์เบอร์ตี้เฮอร์เบอร์ตี้ถนัดเท้าซ้ายนะครับแล้วก็ แน่นอน ก็ มันเทรนฟุตบอลอยู่แล้วเข้าในแล้วก็ปั่นเข้าซึ่งเฮอร์เบอร์ตี้ถ้ามีโอกาสเงื้อเท้าก็ ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันนะครับจังหวะการยิงประตูไม่ว่าจะเป็นจากแถวสองหรืออะไรก็ตามการจ่ายบอลก็ดี กับการที่เขาได้อยู่ใกล้ เดี๋ยวนะครับอ่า ปึ๊บ กับการที่เขาได้อยู่ใกล้ กับ โบนินยา ซัวเรส แน่นอนครับสามประสานนี้โดยเฉพาะพื้นที่กับขวาทั้งหมด เอ่อขณะที่เป็นเกมลุกทางด้านขวาที่ในพื้นที่ half space เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์กันระหว่างซัวเรสโบนินยาและก็เออร์เบอร์ตี้ เขาจะมีไอเดียฟุตบอลเกินคาดสามคนนี้จะสามารถสร้างสรรค์ได้ดี เพราะว่าเอาง่ายๆคือทันกันเฮอร์เบอร์ตี้ทันโบนินยาทันซัวเรสซัวเรสทันโบนินยาทันเฮอร์เบอร์ตี้โบนินยาทันซัวเรสทันเฮอร์เบอร์ตี้ นะครับนั่นหมายถึงผมกำลังบอกว่า ตำแหน่งของเฮอร์เบอร์ตี้ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับก็อาจจะขีดทับไปด้วยของประกรณ์ซึ่งก็แล้วแต่โค้ชจะจัดเป็นใครแต่ถ้า เฮอร์เบอร์ตี้ยังอยู่ในทีมนะครับโดยที่เอาโรเชล่าออกหรืออะไรก็ตามสรุปว่าเฮอร์เบอร์ตี้อยู่กับทีมต่อสามคนนี้จะได้ยืนในลักษณะแบบนี้ ค่อนข้างแน่นอนนะครับตามแท็กติกกลยุทธ์จะยืนลักษณะแบบนี้ อ่ะส่วนอีกฝั่งหนึ่งแน่นอนครับก็จะต้องเป็นคนไทย ตำแหน่งตรงนี้ถูกล็อกไปด้วย สิบเอ็ด ตัวแรก เรา ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นตำแหน่งของบดินทร์ผาลา บดินทร์ผาลาก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเฮอร์เบอร์ตี้เลยนะครับบดินทร์ผาลาเป็นนักเตะที่ เขาเกิดมาจากคำว่าฟุตซอลในพื้นที่แคบๆในเรื่องของการเล่น timing ผมยังใช้คำว่า timing กับการเล่นในพื้นที่แคบๆอยู่ timing ก็คือตั้งแต่สองคนการรับคนหนึ่งการส่งคนหนึ่ง บดินทร์เป็นคนไทยที่มีในเรื่องของ timing จังหวะการเล่นในพื้นที่แคบๆการจ่ายทะลุช่องการโยกจากนอกเข้าในแล้วยิง ถือว่าเป็น สุดยอดคนหนึ่งของเมืองไทยในในใน ในการที่เป็นนักเตะของคนไทยบดินทร์ผาลาคือ หนึ่งในนักเตะที่มีความพร้อมและมีความเหมาะสมที่สุดที่จะเล่นในตำแหน่งของ ปีกด้านนี้ ปีกด้านนี้ นั่น สี่ตัวบนผมจึงเลือกณตอนนี้นะฮะสี่ตัวบนในมุมมองผมตรงนี้สี่ตัวบนก็จะเป็น ซัวเรสเบอร์สิบเบอร์เจ็ดบดินทร์เบอร์สิบเอ็ด เฮอร์เบอร์ตี้และก็เบอร์เก้าโบนินยา ดูเหมือนว่า บดินทร์ผาลาจะเป็นคนเดียวที่อยู่ในวงล้อมของนักเตะต่างชาติแต่ ผมเชื่อว่าในช่วงที่บดินทร์ยังไม่หมดแรงยังมีพละกำลังอยู่ เจ็ดสิบนาทีแรก น่าจะเชื่อมได้ บดินทร์น่าจะอยู่ในกลุ่มของสี่คนนี้และร่วมเล่น โดยที่ มีเควินเติมขึ้นมาช่วยเกมลุกและก็มี นิติพงษ์เติมขึ้นมาช่วยเล่นเกมลุก นี่คือแท็กติกกลยุทธ์ที่ ท่าเรือจะใช้ในรูปแบบเดิมนะฮะแต่เปลี่ยนหน้าเป้านะครับอ่ะมาแบ็กซ้ายก็ เควิน แน่นอนนะครับณตอนนี้เควินก็ยังดีกว่าทิตาธร นะครับถ้าทิตาธรกับทิตาวี ทางเสื้อเด็ดหรือทางท่าเรือจะยังคงให้เขาเล่นแบ็กซ้ายกับแบ็กขวาอยู่นะครับ เพราะผมเชื่อว่าถ้าเขายังคงเล่นแบ็กซ้ายกับแบ็กขวาอยู่ณชั่วโมงนี้ ยังสู้เควิน กับนิติพงษ์ไม่ได้ ยังสู้ไม่ได้ แม้เอ่อ หรือถ้ามีการปรับให้สองคนไป spare ในตำแหน่งของเซนเตอร์อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะอ่ะโอเค ส่วนมิดฟิลด์มิดฟิลด์แน่นอนครับสองตัวโกซินกิหนึ่งคนโอ้โห แน่นอนจังเลย โกซุนกิ แน่นอนครับโกซุนกิเล่นได้ทั้งรุกและรับนะครับยืดหยุ่นวางเกมดึงจังหวะการจ่ายบอลในลายลึกการวางบอลการคุมจังหวะ การใช้มิดฟิลด์ตัวรับสองคนของท่าเรือเนี่ย แน่นอนเรามองเห็นภาพก็จะเป็นการนรินทร์บ้างศิวกรบ้างแน่นอนครับหลักๆศิวกรยังคงเป็นตัวหลัก ศิวกรยังคงเป็นตัวหลักในตำแหน่ง อีกหนึ่งตัวที่คู่กับโกซุนกิแต่ หลังจากที่เราดูเกมอุ่นเครื่องท่าเรือเจอกับ บี จี แล้วเนี่ยหลังจากที่เราดูเกมอุ่นเครื่องที่ท่าเรือเจอกับ บี จี แล้วเนี่ย เราต้องยอมรับนะว่าวันนั้นธนบุญ หลังจากที่หลายคนกังวลว่าเจ็บเข่ากลับมาจะเล่นได้ไหมตำแหน่งมิดฟิลด์ถ้าเล่นมิดฟิลด์แล้วมันจะต้องวิ่งเยอะมันต้องต้องวิ่งสามร้อยหกสิบองศา โอ้เขาคงทำงานไม่ไหวเขาเลยต้องถอยร่นลงไปเล่นเซนเตอร์ แต่วันที่เจอกับ บี จี มันไม่ใช่แบบนั้น ธนบูรณ์ดูไม่เป็นรองไม่เป็นรองมิดฟิลด์ของ บี จี ในส่วนตัวนะในส่วนบุคคลนะ ธนบูรณ์ ดูเหมือนว่าเขากำลังจะกลับมา แสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมเหมือนกัน ดังนั้นในตำแหน่งนี้ที่ยืนคู่กับ โกซุนกิผมเนี่ยหลักๆผมให้ศิวกรกับธนบูรณ์ โอเค แน่นอนครับเราได้ไปแล้วนะครับ แปดตัว แปดตัวแปดตัวแปดตัว ทีนี้มาดูเซนเตอร์ หลายคนกังวลว่าการขาดโลเชล่าไป จะทำให้เซนเตอร์มีปัญหาไหมแนวรับมีปัญหาไหมในส่วนตัวผมมองแล้วว่า ถ้ามีก็โอเค แต่ถ้าไม่มีแล้วกลับเปลี่ยนไปเป็นโบนินญ่าแล้วเซนเตอร์ที่มีอยู่ ผมว่าก็ ก็พอได้ ไม่ไม่ได้ว่าขี้เหร่เลยนะครับเซนเตอร์ ยังไงเอเลียสดัลเลาะถึงจังหวะฟุตบอลจะไม่สวยงามไม่เลิศหรูอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าผมก็เชื่อว่าเขายังคงเป็นตัวหลักนะเอเลียสดัลเลาะนะครับยังคงเป็นตัวหลักที่จะยืนเป็นเซนเตอร์ แล้วก็อดิศรพรหมรักษ์กับเกมที่อุ่นเครื่องเจอกับ บี จี ไม่น่าเชื่อนะครับว่าการกลับมาครั้งนี้ของอดิศรเนี่ยดูเหมือนจะ เข้าล่องเข้ารอยมากขึ้น ผมยังเชื่อเหลือเกินว่าอดิศรพรหมรักษ์น่าจะยืนเป็นตัวหลักในตำแหน่งเซนเตอร์อีกหนึ่งคน นะครับอาจจะคู่คู่กับเอเลียสดัลเลาะอ่าเนี่ยผมให้เป็นแบบนี้ ส่วนถ้าไม่ไหวจริงๆ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ยังมีทศพลลาเทศ และ ธนบูลเกษารัตน์ ถ้ามันมีปัญหาจริงก็ดึงไปและอีกคนหนึ่ง ผมมีความรู้สึกลึกเหลือเกินว่าที่ตาวี ถ้าซื้อไป เอาไปแล้วเนี่ยนั่งไม่ได้ลงเลยเนี่ย อาจจะไม่คุ้มผมเชื่อว่าที่ตาวีมีโอกาสถูกผลักดันไปเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก เพราะที่ตาวีแสดงเห็นแล้วว่าการเล่นตำแหน่งเซนเตอร์เขาเล่นได้ ในเกมทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ในยุคของอากิระนิชิโนะที่ผ่านไปเนี่ย ที่ตาวีลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเล่นโคตรดี ตัดบอลวิ่งเข้าหาบอลเร็วลูกกลางอากาศลูกเลี่ยนลูกโด่ง ผมถือว่าครบเครื่องพอสมควรเลยทีเดียวผมเชียร์มากเลยถ้าท่าเรือจะเอาทิตาวีไปเล่นเซนเตอร์ ด้วยความสูงที่สูงมากนะครับสูงกว่ามาตรฐานเด็กไทยทั่วไปดังนั้นก็ สิบเอ็ดตัวแรกของ ทีมท่าเรือนะครับส่วนผู้รักษาประตูผม ผมไม่ไม่รู้ว่าจะเลือกใครอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจนะครับอ่ะได้สิบเอ็ดตัวแรกแล้วนะครับเอ่อในส่วนของ ทีมท่าเรือในโบนิญ่าเข้ามา จะสังเกตว่า ผมมองแล้วว่าหลายคนอาจจะมองแล้วว่า มีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะครับว่า พื้นที่ตรงไหนเป็นพื้นที่ที่เปราะบางที่สุดของทีมท่าเรือ พื้นที่ตรงไหนเป็นพื้นที่ที่แข็งแกร่งที่สุดของท่าเรือ พื้นที่แดนไหนที่เป็นพื้นที่แดนที่ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกัน สำหรับท่าเรือ ผมแบ่งเป็นสามแดนนะครับ ผมแบ่งเป็นสามแดน แดนที่หนึ่ง แดนที่สอง แดนที่สาม ผมแบ่งเป็นสามแดนแบบนี้ครับ ถ้าเราจะเอาเอาให้เห็นภาพนะ ถ้าเราจะเอาว่า ในหัวข้อว่ากับคำว่าเต็งแชมป์จะพูดได้ไหม ผมจะมาเปรียบเทียบแบบนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างกับทีมที่เขา ดูเหนือกว่านะกับเกมอุ่นเครื่องอย่าง บี จี ผมจะมาเปรียบแดนต่อแดนให้เพื่อนๆฟัง แดนต่อแดนเพื่อนฟัง ผมไล่จากแดนที่แดนบนก่อนแดนที่สาม แดนที่สาม ผมบอกได้เลยว่า ถ้าเป็นบดินทร์ผาลา หรือธนสิทธิ์สแปร์ ถ้าเป็นเฮอร์เบอร์ตี้หรือมีปากรณ์แล้วแต่จะใช้ใครนะครับ มีซัวเรสมีโบนินยา ผมบอกได้เลยว่าแดนบนแนวรุกของทีมท่าเรือแดนที่สามณชั่วโมงนี้ณชั่วโมงนี้ในประเทศไทย ผมยังไม่เห็นฟอร์มบุรีรัมย์นะณชั่วโมงนี้ผมยังไม่เห็นฟอร์มบุรีรัมย์พูดแบบนี้ก่อน ในประเทศไทยแดนที่สามท่าเรือผมให้เป็นเบอร์หนึ่ง ผมให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะ คุณจะเห็นรูปแบบวิธีการเข้าทำที่มันหลากหลายลูกเกินคาดลูกที่ ไม่คาดคิด จะมีให้เห็น กับทีมท่าเรือ กับการที่ได้ นิติพงศ์ขึ้นมาเติมเปิดบอล เควินขึ้นมาเล่นเกมลุกนะครับโกซินกิ ขึ้นมาบิดในขณะเกมลุกบางครั้ง แบบนี้ แดนที่สามผมบอกเลยว่าแดนที่สามเป็นพื้นที่ที่ท่าเรือ เป็นทีมที่ ดีที่สุด ในไทยลีก ในฤดูกาลนี้ ถ้าจะมีสูสีหน่อยเบียดเบียดหน่อยนะก็บุรีรัมย์เราไม่เห็นนะก็จะมีทีมราชบุรี ที่เบียดเบียดมาเนี่ยก็จะมีทีมราชบุรี สำหรับแดนที่สามนะแต่ผมถ้าเป็นแบบนี้ผมยังให้ เครดิตท่าเรือเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะสำหรับแดนที่สามอ่ะมาแดนที่สอง แดนที่สองแดนที่สองแดนที่สองก็คือแดนมิดฟิลด์อ่ะแดนกลางนี่แหละครับ โกซุนกิ ซัวเรส มิดฟิลด์สามตัวโกซุนกิซัวเรสธนบูรณ์หรือศิวกรหรือการนรินทร์ ถ้าแดนที่สองต้องไปเปรียบ กับทีมอื่น ผมว่าถ้าจะสูสีดูดีเนี่ย ก็จะมีทีม บี จี ดูแล้วที่จะมา ทำให้แดนกลางของท่าเรือเนี่ย ทำงานหนักก็จะมี มิดฟิลด์ของทีม บี จี ฉะนั้นในแดนที่สองของทีมท่าเรือเนี่ย ผม ผมยังให้ เป็นรอง บี จี อยู่นิดหน่อย เป็นรอง บี จี อยู่ไม่มากนะนิดหน่อยผมใช้คำว่านิดหน่อยนิดหน่อยนะผมใช้คำว่านิดหน่อย เพราะมีโกซุนกิธนบูลก็กลับมาดีเจ้ากิ้งก็เออธนบูลสมมุติถ้าเป็นธนบูลฟิตเปียะนะ มีโกซุนกิมีซัวเรสถ้าธนบูลฟิตเปียะ นิดหน่อยถึงไม่เป็นรองคือสามารถ เหนือกว่าก็ได้เท่ากันก็ได้หรือเป็นรองกว่านิดนึงก็ได้อันนี้ดูดีมากเลยนะสำหรับมิดแดนกลางของทีม ท่าเรือกับ บี จี ผมเปรียบกับ บี จี นะครับ มาดูพื้นที่แดนที่สาม แดนแดนที่หนึ่ง แน่นอนครับอันเนี้ยถ้าเปรียบกับ บี จี อันเนี้ยเป็นรอง มากๆเป็นรอง บี จี มากพอสมควร แดนที่หนึ่ง เอแดนที่หนึ่งเป็นรอง บี จี ชัดเจนนะครับชัดเจนเราไม่ต้องพูดว่าเพราะอะไร ท่าเรือเป็นรอง บี จี ชัดเจน ถ้าแดนที่หนึ่งรวมถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูด้วยยิ่งเป็นรองเข้าไปใหญ่ ถ้าเราตัดเอาเฉพาะผู้เล่นแดนหนึ่งแดนสองแดนสาม ไม่นับประตูถ้าเปรียบประตูอีกประตูก็ต้องยอมรับว่าประตูยังเป็นรอง บี จี ด้วยนะครับฉะนั้น จาก สิ่งที่ผมเห็นมาณตอนนี้กับสแปร์ของตัวผู้เล่นสำรองด้วยนะครับ ผมขอสรุปแบบนี้นะครับว่า ท่าเรือได้โบนิญ่ามาเนี่ยในรูปแบบวิธีการเล่น ที่ผมพูดมาข้างต้นเนี่ย พูดได้ไหมว่าเขาคือแต่งแชมป์ในมุมมองผมณวันนี้ วันที่ บี จี ยังไม่ได้เดียโก้มา ผมให้ ท่าเรือ แต่งแชมป์